รายการนี้เหมาะกับคนทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เข้ามาที่สวนของพี่ตู่วันนี้ผมตกใจเลยนะครับเพราะว่ามาเจอไอ้เจ้าชวนชมยักษ์ต้นนี้นะครับวางอยู่ตรงไอ้ทางจะเข้าสวนเลยสงสัยพี่ตู่เพิ่งจะเอามาเมื่อวานนี้แน่ๆนะครับมาเห็นวันนี้โอ้โหแม่เจ้า ไม่รู้ชวนชมสายพันธุ์อะไรนะครับเดี๋ยวต้องถามพี่ตู่นะฮะแต่ว่าความอลังการของเขาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเรียกได้ว่าขนาดผมเนี่ยนะฮะ อ้อมกอดผม เกือบไม่รอบนะฮะ แล้วไม้ก็คงที่จะมีอายุมากแล้วล่ะเพราะว่า คอของเขาเนี่ยหายไปเกือบหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่เส้นโขดเส้นรากของเขาเนี่ยโอ้โหใหญ่อลังการนะฮะแต่ว่าก็เป็น รากโขดที่ถูกจัดไว้แบบดิ่ง แล้วก็ เรียงรายกันโดยรอบเนี่ยก็ถือว่าสวยงามแล้วครับขนาดเส้นโขดเส้นรากนี่ก็มีขนาดไล่เลี่ยกัน ในขณะที่กิ่งนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับกิ่งเยอะมากเลยนะครับ มีดอก ออกมาแล้วด้วยนะครับในขณะที่ฝักก็ติดด้วยนะครับแต่ว่าพี่ตู่ก็คงที่จะเปลี่ยนกระถางในเร็วๆนี้ แล้วขนาดไซส์มหึมาขนาดนี้นะฮะก็คงที่จะเป็นกระถาง รถยนต์เส้นขนาดเกือบเมตรได้นะครับที่พี่ตู่แกทำไว้ก็คือปาด ยางรถยนต์นะครับแล้วก็เอาปูนซีเมนต์เนี่ย ลาดทับ นะครับ ตรงที่เป็นช่องวงกลม แล้วก็เจาะที่ยางเพื่อให้น้ำ ไหล เวลาเรารดน้ำเนี่ยนะครับนี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาสำหรับการ ปลูกชวนชมไซส์ใหญ่ขนาดนี้แหละครับ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาพอสมควรนะครับสำหรับการหากระถางเพื่อที่จะ ปลูกชวนชมต้น ใหญ่ๆขนาดนี้ แล้วเดี๋ยวยังไงพี่ตู่แกปลูกต้นนี้วันไหนเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าผมบังเอิญเข้ามาพอดีเนี่ยก็จะถ่ายทำขั้นตอนในการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ชวนชมยักษ์ต้นนี้กัน แต่ว่าหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวพี่ตู่แกคงจะล้างรากนะครับแล้วก็ตัดแต่งรากฝอยของเขาแล้วก็อาจจะคัดกิ่งบางกิ่งออก แล้วก็แขวนไว้นะครับแขวนไว้สักพักหนึ่งก่อนที่จะปลูกเขา เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันนะครับ เจ้าชวนชมยักษ์ต้นนี้ว่าหลังจากที่เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางไปแล้วเนี่ยหน้าตาของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง วันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับท่านที่เข้าไปในไลน์กลุ่ม คนบ้าชวนชมนะครับคือท่านที่ต้องการเข้าไปไลน์กลุ่มคนบ้าชวนชมเนี่ย หลายท่านก็ อาจจะ ขอเป็นเพื่อนผมแล้วล่ะนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้รับเข้ากลุ่ม เพราะว่าผมไม่ทราบว่าท่านเนี่ยต้องการเข้ากลุ่มคนบ้าชวนชมหรือไม่ เนื่องจากว่ามีคนแอดเป็นเพื่อนผมเนี่ย หลากหลายกลุ่มมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ผมรับเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยก็ขอความกรุณาแจ้งนิดนึงว่าท่านต้องการที่จะเข้ากลุ่มคนบ้าชวนชม ซึ่งขณะนี้ก็มี หลายๆท่านนะครับสมาชิกพี่น้องของเพื่อนเราเนี่ยนะครับเข้าไปเป็นสมาชิกกันเยอะละแล้วก็พูดคุยสนุกสนานเกี่ยวกับชวนชมล้วนๆนะครับเพราะว่าเราตั้งกลุ่มนี้มาให้เป็นกลุ่มออร์แกนิกชวนชมอย่างเดียวเท่านั้น <laughs> ท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเนี่ยนะครับก็ขอแอดเป็นเพื่อนกับผมนะครับแล้วก็แจ้งความประสงค์ว่าอยากจะเข้ากลุ่มผมก็จะดึงเข้ากลุ่มให้ในนั้นก็จะมีพี่ตู่คอยพูดคุยกับท่านแล้วก็ให้ความรู้เป็นที่ปรึกษาให้กับท่านด้วยรวมทั้งสมาชิกอีกหลายคน อ่ะ พูดมาเยอะละเดี๋ยวเจอกันในเทปหน้าเลยครับขอบพระคุณครับ